ตลาดท่าเสด็จ หรือตลาดอินโดจีน ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย ที่นี่ว่ากันว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ เมื่อเดินทางมาถึงจังหวัดหนองคายแล้ว ต้องแวะเที่ยวชมตลาดแห่งนี้ ซึ่งที่นี่มีความเป็นมาน่าสนใจทีเดียวค่ะ ท่าเสด็จคือท่าเทียบเรือหรือด่านพรมแดนเก่าของจังหวัดหนองคาย ปัจจุบันย้ายออกไปทำการที่ด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแล้ว ซึ่งชื่อท่าเสด็จนั้นได้มาจากในวันเปิดใช้ท่าเรือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมราชินีนาถได้พระราชดำเนินเสด็จมาเปิดด่านแห่งนี้ด้วยพระองค์เอง ในปัจจุบันค่ะ การเดินทางข้ามไปยังฝั่งประเทศลาว โดยการใช้เรือเป็นพาหนะ อนุญาตให้เฉพาะกับพ่อค้าแม่ค้าท้องถิ่นเท่านั้นนะคะ ส่วนนักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินทางข้ามพรมแดน ต้องใช้บริการรถเมล์หรือรถตู้ ข้ามที่ด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวเท่านั้น และจากการที่ท่าเสด็จต้องลดระดับความสำคัญลงมาเป็นเพียงด่านท้องถิ่นนั้น ไม่ได้ทำให้ชื่อเสียงของที่นี่ลดน้อยถอยลงเลยค่ะ ทุกวันนี้นักท่องเที่ยวหรือผู้มาเยือนอย่างนิยมมาท่องเที่ยวยังตลาดสินค้าข้ามแดน หรือที่เรียกว่าตลาดท่าเสด็จ หรือตลาดอินโดจีน ซึ่งก็จะมีสินค้าที่นำเข้ามาจากจีนแดงและเวียดนามเสียเป็นส่วนใหญ่ มีสินค้าจำพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า ผ้าไหม ผ้าฝ้าย อาหารแห้ง ขนมจำพวกขบเคี้ยว ขนมปัง บ้างก็เป็นสินค้ามาจากประเทศมาเลเซีย สิงคโปร์ประปรายนะคะ ราคาก็ไม่แพงอย่างที่คิดค่ะ หากจะมีวาจาในการต่อรองแล้วก็จะได้ราคาที่ถูกใจ ซื้อหาเป็นของฝากของฝันกลับบ้านกันค่ะ ตลาดท่าเสด็จยังคงมีสีสันนะคะ หลายๆคนจากหลากหลายประเทศ ยังคงบรรจุตลาดท่าเสด็จลงในโปรแกรมการท่องเที่ยว และคุณผู้ชมล่ะคะ มาเที่ยวกันแล้วหรือยัง หากว่ายังท่องเที่ยวคราวหน้า มาจังหวัดหนองคายแล้วอย่าลืมเที่ยวท่าเสด็จนะคะ รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ